สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แพ้ให้ดาราสาวคนนี้ สมัยประกวดมิสมอเตอร์โชว์ เปิดภาพชมพู่ อารยา สมัยประกวดมิสมอเตอร์โชว์ เป็นซุปตาสุดแซ่บและคุณแม่สุดสวยที่แฟนๆ ยกให้เป็นนางเอกที่หนึ่งในดวงใจสำหรับชมพู่ อารยาภรรยาคนสวยของน็อตวิสรุต แถมยังมีลูกชายที่น่ารักอย่างน้องสายฟ้า น้องพายุ นอกจากจะประสบความสำเร็จในการงานแล้ว เรื่องครอบครัวก็ราบรื่นที่สุด เชื่อเหลือเกินว่าแฟนคลับหลายคนก็ยังรอดูผลงานของเธอผ่านจอทีวี แต่ถึงยังไงเธอก็มักจะอัปเดตชีวิตของเธอผ่านอินสตาแกรมให้เราได้เห็นบ่อยๆ และเชื่อว่าหลายๆคนยังไม่เคยรู้ว่าก่อนที่เธอจะโด่งดังถึงทุกวันนี้นั้น เธอเคยประกวดอะไรมาบ้าง หนึ่งในนั้นก็มีการประกวด Miss Motor Show Thailand เมื่อปี สองห้าสี่หนึ่ง โดยเธอนั้นได้คว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งมา ส่วนรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งนั้นก็ไม่ได้ตกเป็นของใครที่ไหน เป็นของนักแสดงสาวคนดังเขมรุจิรานั่นเอง และถึงแม้การประกาศในครั้งนั้นจะได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง แต่การประกวดครั้งอื่นๆ คุณแม่คนสวยก็คว้ารางวัลชนะเลิศมาไม่น้อยเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามทูเดย์ ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ